สุดท้ายเราให้ฟังเสียงอาจารย์ให้พร FC เพิ่นได้นี่เพิ่นติดตามเพิ่นอยาก
อัดคลิป
จ้า
อัดคลิปบ่เอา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 สิได้แต่งตัวดีๆก่อนเถอะ
จ้าจ้าเนาะ ว่าแต่งตัว <laughs> เออ
เอาครับผมเนาะอ่า
นับแต่เวลานี้เป็นต้นไปให้รวยๆปังๆสี่โมงเย็นรับตังค์แน่นอน
ครับผมเนาะอ่าโค้งสุดท้ายของอาจารย์สายเขมรเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ลักไก่พี่น้องลักไก่
เออ
รัก
อ่าลักไก่มื้อนี้เอาเบอร์ใดเบอร์จะโทรสิรับบ่นะเออ
เออ
อ่า
บ่ทันมาหาเองเลย
เอาเอามาแนวทางมาฝาก
โอ้ยสายบ่สายบ่ว่างหลายสายบ่ว่าง
นั่นแล้วสายอาจารย์โทรเบอร์ใดกับบ่ได้เนาะเออ
บ่ได้รับแจ้งสาย
อืม
ก็ย้อนสายบุญมหาเฮงแล
โอ้
โอ้
วโทรมาหลาย
ย โอ้สาธุครับผมเนาะ
สาธุค่ะอาจารย์
เอา
เออสายบุญมหาเฮงโทรไปกับมหาเฮงอยู่ก็เฮงเฮงแบบว่า
อืม
อ่า
เอาโค้งชุดท้ายครับผมเนาะอาจารย์มีอันใดฝาก FC นะครับ สายบุญเฮา
เอาโค้งสุดท้ายก็ยังโค้งสุดท้ายก็ยืนยันตัวเดิมเด้อยืนยันตัวเก่า
ฮะ
ฟันไปที่หกสามเม็ดเดียวเหมือนเดิม
โอ้ มันจะหาได้บ่ล่ะอาจารย์
หกสาม
จังว่าหาเบิ้ง
เม็ดเดียว
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขชุดห้าตัวมันมีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกแปดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ค่ะอาจารย์ศูนย์สามอะไรอีกคะ
อ่าศูนย์สาม
อ๋อ อ่าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะอาจารย์
อ่า แล้วก็แปดห้า
อ่าแม่นแปด
แล้วก็แปดห้า
เมื่อนั้นเพิ่นขีดเส้นใต้ให้ให้แอดมิน
อ่า อ่า แล้วก็หกสามล่างตัวเดียว
หกสามล่าง
อืม เอาเขียนตัวเขียนตัวใหญ่ๆเลย
ตัวเดียวครับผม
เออ
หกสามล่าง
แต่ ข้างล่างวิ่งหกลองห้า
วิ่งหกรองห้าล่างได้อพี่น้องเด้อ
อ่าข้างบนวิ่งศูนย์ลองเก้า
นะ
อืม
บนวิ่งศูนย์รองเก้าเนาะ
อ่า ถ้าติดศูนย์หูดเอาเลยศูนย์อ่ะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สาม
โอ
บน้
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สามได้อพี่น้องเด้อเอา
วิ่ง
อืม
อืม
ดูพินิจเบิงเอฟซีแอดมินผู้ออกไม่ออกตั้งช่องมหาเฮงเจี๊ยบผ้าด้วย มหาเฮงม่วนชื่นอ่า
โอ้ยังยืนยันตัว
มีตำนาน
อาจารย์บ่นิมิตอีกบ่เมื่อคืนนี่นิมิตบ่
อ่า ว่าย
เป็นจังได
ก็ว่ามันดีด้วยนั่นแหล้วล่ะว่ามันสิเลขสดนี่ก็สิแตกทั้งหมดทั้งล่างอีกนี่ความ
อ๋อ
รู้สึกว่า
โอ้สิมาทั้งหมดทั้งรางคือจังหวัดที่ผ่านมานี่บ่อาจารย์นั่นนี่
แม่นก็คิดว่าจังซั่นแหละอย่างเนี้ย
ว่าว่าเป็น ว่าเป็นแต่ดีใจไว้ท่าไทยอยู่นี่
อ่า จังว่าแล้วตัวใดมันดังมันอย่าไปซื้อมันซื้อตัวมันบ่ดัง
นะ มันก็บ่มีแล้ว อาจารย์ไอ้ตัวมันบ่ดังอยู่ในนี่อยู่นี่อาจารย์ปล่อยมามันน่ะดังโลดนี่อยู่นี่
อ่า
ขนาดเยอะฮะ
พระเจ้าว่าอยู่ในช่องโอ้ยหวยปู่สายเขมรปล่อยตัวไหนดังตัวนั้นอั้นหมดแล้วก็ยัง
อืม แล้วมันตัวไหนมันบ่ดัง
ว่าตัวปล่อยแปดก็เรียกว่าปู่ปล่อยแปดคู่ก็อั้นทั้งแปดคู่อั้นทั้งแปดคู่เลยที่ก็อั้นก็ยังว่าอยู่
เออ นั่นแหล้ว
อ่า
ว่าดังหลายมันก็หา
ห้ายิ่งซื้อไม่ได้เลยศูนย์ห้ากับแปดห้าก็ยังว่าอยู่
อื
อืม
มสั่นแล้วครับ
อ่า
มันก็หาบ่ได้อีหลีแหล้วอาจารย์เอ้ยทุกช่องทางเลย
นี่
เออ
อืม
แต่ว่าเราก็เอาไปเบิ้งมันมือสุดท้ายอ่า
อ่า
มือสุดท้ายก็ยังยืนยันคือเก่าแหละบ่มีเปลี่ยนแปลงเลขแต่เดี๋ยวนี้ชุดเต็มก็คือชุดเต็มชุดตัดก็คือชุดตัด
ค่ะ
อ่ามันบ่เปลี่ยนเลขคือดอกปล่อยตัวไหนไปตัวนั้นบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่ตัวนั้นล่ะ
ครับผม อืม
อ่า
อืม
ออกตัวเขาปล่อยออกตัวใหม่ตัวนั้นล่ะ
อืม ครับผมเนาะ
แต่ว่าตัวโค้งสุดท้ายเด้อตั้ง FC แอดมินก็ออกเข้าอันนี้คือชอบส่วนตัวเลขสามตัวหกห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเด้อ
อืม
หกห้าศูนย์
หกหาศูนย์เจ็บว่าท่านได้เขียนเลขค่ะอาจารย์
เขียนใหม่
อ่า
โค้งสุดท้าย
หกห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าอันนี้คือโค้งสุดท้าย ถ้าฟันไปโค้งสุดท้ายเน้นตัวไหน ข้างล่างเน้นหกสามข้างบนเน้นห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อ
โอ้มันจะเป็นเลขไทยของเพิ่น
ืม
สองหาง แต่ว่าตัวกันเขาก็ซื้อน้ำคือสอบส่วนตัวผู้งบหน่อยกับผู้งบหลายก็คือกัน
อืม
ครับผม
อ่า
หกศูนย์หานี่ชอบส่วนตัวบ่ค่ะอาจารย์
แม่นจ้ะ
โอ้เพิ่นชอบส่วนตัวเพิ่นอันนี้หกศูนย์หาเจี๊ยบว่าท่านน่ะ
หกศูนย์ห้า
อ่า
โอ้
ดีบ่ดีก็บัดสิว่าหกหกห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออดีบ่ดีมันสิออกห้าหกศูนย์กับบ่จักคือกัน
อ่า
อ๋อคืออยู่ในชุดเลขสามตัวนี่
มันก็อยู่ในสามตัวนี้พี่น้อง
อ่าคือในชุดสามตัวเลย
ครับผม
แต่ว่าหากับหกอันนั้นบ่มานำกันดอกตัดเอาสองตัวซื้อได้กับบ่มาดอก
อืม โอ้หากับหกประมาณนั้นกัน
หากับหกบ่มานำกันดอก เพราะว่ามันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้แหงง่ายขึ้นกว่าเก่าแล้วอาจารย์
หากับหกอ่ะ อ่า
อืม โอ้ตัวเม็ด
เอาไปเพิ่นเอาไปตัดเบิ่งเอา
ครับผม
คันเฮาตัดเฮาตัดได้ก็สิมีแต่ศูนย์หกกับห้ากับห้าศูนย์ต้นตัว
มี
เลขอยู่
ครับผมมีสมันแล้วกันว่าหากับหกประมาณนั้นกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออ ก็มีตัวนั้นแหละ
อืม
ศูนย์หกอาจารย์ก็ให้
แต่ว่าแต่ว่าคันผู้ติดอันมันมีห้าศูนย์ห้าแม่นบ่ผู้ที่ซื้อห้าห้าศูนย์ก็ซื้อไปเนาะผู้ที่ซื้อศูนย์ห้าห้าก็ซื้อไปแหละแม่นบ่
ถ้ามือเพิ่น
เออ
เออมันก็มีเท่านั้นแหละ
ครับผม
ก็ทำเลขตัวเดียวกันเนาะมหาเฮงแม่นบ่
อ๋อ ครับผม
เออนั่นล่ะ
โอ
เอาไป้ให้ FC เพิ่นเบิ่งถ้าผู้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไป
ครับผม ครับผม
อ่าแต่ว่ามื้อนี้มื้อมื้อบอกทุกงวดคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าแม่นบ่
เอออยู่ในถ้ำบุญแหละครับ
อ่ามื้อมื้อนี้จักมื้อนี้จักโมงแล้วมื้อนี้มื้อนี้บ่ายมื้อนี้มื้อนี้เที่ยง
เออ อ่า
อ่า คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กองสลากล่างหกสามเม็ดเดียวข้างบนห้าศูนย์
วู้
อ่า
อ่ามีเท่านั้น
โอ้ปาดโตฟ้าขาดแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อ่า
ท่านบนทั้งล่างปัดดิพี่น้องเนาะ
อย่างละหางนำเบิ่งดูถ้ามันบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่อะนะ
เออ
เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทาง
เออ
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเอาก็ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณอ่าอาจารย์สายเขมรเนาะครับ
เออ
ค่ะ
เนาะอ่าขั้นบ่ได้
เออเอาสาธุขอให้พระกันเจริญกินเจริญธรรมเด้อ
ครับผม
ส
เอาครับผมเนาะ
อ่าขอให้ชื่อตัวใดกับภาวนาให้มันออกช่วยกันให้รวยรวยปังปังเด้อ
าธุสาธุ
ครับผมครับผม
ให้รวยรวยปังปังตอนนี้ก็สี่โมงเย็นรับตังค์ทั่วหน้าสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับผมเนาะ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ครับผม
อ่า โค้งสุดท้ายมาแล้วเม็ดเดียวคือเพิ่นว่าอีหลีเนาะมาเฮงเนาะ
ครับผมเนาะ อดบ่ไหวอีหลีพี่น้องเนาะอ่าคันบ่มีอ่า
อ่า
อาจารย์เพิ่นเนาะโค้งสุดท้ายปิดจ็อบเลย
ค่ะ อืม อืมปิดจับซะก่อน
เนาะ อ่า
อ่าโทรไปเบอร์ใดก็บ่รับบ่เออ
ส่วนตัว หลุดมาแล้วส่วนตัวครับผมเนาะ
ส่วนตัวแม่น
สิซื้อบ่ซื้อก็สร้าง
อืม
อ่าสิออกบ่ออกก็สร้าง
ค่ะ
เนาะส่วนตัวอาจารย์เพิ่นให้มา
ค่ะ
650 605
อืม
เด้ออยู่ในนี้นะพี่น้อง 6 650 หรือว่า
หก แม่นแม่นแม่น
505 เป็นตัวกันเนาะ6กับ5บ่มานำกันเพิ่นว่า
อืม อืม
แต่ว่ามันก็เหลือแค่ 60 50
อืมเพราะว่าเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้ที่เมื่อเมื่อเดินทางไป
อ่า ครับผม
อ่า แต่ว่ามื้อนี้พิเศษ
ครับผม
อ่าโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเหลือสักนี้
ได้มา 650หรือว่า
อ่า
506แบบนี้บ่มาหาเฮงเพิ่นว่า
อ่าอ่าได้ได้หมดได้หมดครับศูนย์หาศูนย์หกนะ
อืม
เลขท้ายนะ แต่ว่าลางมีตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ ตัวเดียว
เม็ดเดียวเท่านั้น
เม็ดเดียวหางเดียว
ครับผม อืมจะไปซื้อตัวอื่นเพิ่นว่าท่านจะถือซื้อตัวนี้เท่านั้นเนาะหกสามครับผมเนาะ
ค่ะ
ยังยืนยันแล้วก็ฟันธงคือเก่า
อืม
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางจานใจเขมรอ่าคืองวดก่อนบองวดก่อนมาทางบนทางล่าง
อืม แม่น
วงกลมให้คือกัน
อ่า
โตท็อปเพื่อนงวดนี้ก็คือกันพี่น้อง
แต่ว่ามึงอยู่ในเตารีดมันก็เห็นเป็นคือคือหามีศูนย์มีเก้ามีหกไป
อ่า อ้าวมีมีครับเลขเตารีดเนาะ
ก็คล้ายๆกันนี่แหละพี่น้อง FC แอดคิดว่า
เห็นหาเห็นศูนย์เห็นสามเห็นหก
แม่นมันมีจังซี่ล่ะ
อ่า
มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่
เลขเตารีด
มันก็มีคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะเลขเตารีด
เพิ่นก็ได้มาจับอยู่ในนี่หมด
อืม
เนาะ
นี่แหละ
ตรงกับเลขชุดเพิ่นหมดเนาะเลขเตารีด
อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็ออกมาเป็นโตนี่เนาะมาเองเนาะ
ครับผม
แต่ว่าต้องรอรุ่นมื้อแลง
อืม อืม
อืม
เอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าก็
ตัวใดแน่เรามาให้เมื่อกี้นี่อาจารย์ว่า
อาจารย์ฟันมาให้โค้งสุดท้ายสำหรับงบหน่อย
อืม
หกศูนย์ห้าเนาะพี่น้องกลับเอาอยู่ในหันละหรือจะออกหกห้าศูนย์อย่างเงี้ยเนาะเพราะว่า
แม่น หรือจะหาหาศูนย์ก็ละวานบ่
อ่า แล้วก็ห้าห้าศูนย์นี่สำนันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ย่ำศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม
เด้อพี่น้องเด้ออ่า เว้าดูดู
อืม
ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะพี่น้อง
อืม ค่ะ
ศูนย์ห้าเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่ากลับไว้เน้นบนเท่านั้นเนาะพี่น้องเด้ออ่าขั้นหาได้ก็ได้ขั้นหาบ่ได้แล้วก็ผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
เนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมา
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
อ่าให้เป็นแนวทางให้เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันแต่เพิ่นให้มา
ค่ะ อืม แต่ว่านิมิตดีหลายนี่แหละมหาเฮงเพื่อนเพิ่นว่า
ก็ออก อ่า ก็ออกให้งวดใดก็ออกยามนั้นพี่น้อง
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าสิจังไดเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าแต่ให้มาพี่น้อง
ค่ะ
บ่มีพลาด
อืม
เนาะสำหรับล่าง63เม็ดเดียว
เม็ดเดียวค่ะ
เออซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้แล้วก็ฟังเบิ่ง
แมน ค่ะพิจารณามือซื่อ
เฮา อ่าเพราะว่ามันแล้วแต่วาสนาเฮาเนาะพี่น้องเด้อ
ๆค่ะ อ่า
เพราะมันก็เลขดังเพิ่นปล่อยตัวใดมาก็ดังเพราะว่าฮอตที่สุดในย่านนี้ครับผมเนาะ
แมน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  ค่ะ ค่ะ
ผู้บอกอยู่ในถ้ำพุ่นผู้น้อง
แมนโอ้ไก่ไรมาหาเองเลยรักไก่
เนาะ มั่งอยู่ในถ้ำ อ่าโทรไปมั่วๆซื้อเนาะเพิ่นบ่โทรเบอร์ใดก็บ่ติดเนาะดักคอเลยพี่น้อง
เออ
อ่าเออเป็นจังไดบาดเดี๋ยวว่าเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะขอให้มีโชคมีชัยกับอ่าแนวทางอาจารย์สายเขมร
ค่ะ
เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม